สวัสดีครับ อยู่กับช่องพังน้องใหม่นะครับ วันนี้มาเยี่ยม แม่ลิลลี่ กับน้องสุพรรษานะครับ อยู่ที่สวนประเพณีครับผม ตอนนี้ก็ที่สวน ประเพณีมีอยู่ทั้งหมดเก้าเชือกนะครับ ก็อีกสี่เชือกได้เดินทางไปอยู่ที่ ฉะเชิงเทราสองเชือก แล้วก็ไปอยู่บ้านช้างอีกสองเชือกนะครับ นี่ก็น้องสุพรรษากับแม่นะครับ ของคุณตาตอนนี้เหลือแปด เออเหลือเจ็ดบ่ เหลือเจ็ดครับของคุณตาเหลือเจ็ดครับเพราะว่าไปอยู่ที่ บ้านช้างสองเชือกนะครับ พอดีที่บ้านช้างเห็นคุณตาบอกว่า เอ่อมีเจ้านายเขาเขามีสวนสับปะรด แล้วก็เวลาเขาตัดลูกก็ต้นสับปะรดก็จะได้ให้ช้างกิน คือเขามีหลายหลายไร่ครับเขาเลยให้ช้างไปอยู่ที่นู่น เพื่อ save ค่าใช้จ่ายนะครับเพราะอยู่ที่นี่ทั้งหมดค่าใช้จ่ายเยอะ ไม่มีอาหารให้ช้างกินก็เลยแบ่งกันไปอยู่ที่สวน บ้านช้างนะครับ แล้วก็ส่วนอีกสองเชือกก็ไปฉะเชิงเทราครับไปอยู่ ในวัดนะครับ ส่วนน้องลิลลี่กับ โอ้น้องสุพรรษากับแม่ก็ อยู่ที่สวนประเพณีนะครับ แต่เห็นว่าพี่เขาจะกลับ สุรินทร์นะครับ วันที่สิ้นเดือนนี้ก็ไม่แน่ครับ พี่เขาบอกจะกลับสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็แนะนำเปิดช่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดช่องให้เรียบร้อย ก็พี่เขาก็เริ่มทำคลิปทำอะไรก็น่าจะทำเป็นแล้วนะครับ นี่ก็น้องสุพรรษา ผมเปิดแนะนำให้ก็น้องเอ่อน้องวันดี น้องสุพรรษานะครับ ชื่อช่องนะครับ น้องวันดีกับน้องสุพรรษา ก็ลองแม่แม่ เอฟ ซี ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็เห็นว่าพี่เขาจะกลับสุรินทร์วันสิ้นเดือนนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ายังทางชลบุรียังล็อกดาวน์อยู่นะครับ ก็ วันนี้ได้มาหาน้องสุพรรษา ได้มาถ่ายให้พี่ๆเขา ให้พี่ๆมาแนะนำเรื่องการทำช่องด้วยนะครับ ก็จะได้ เวลากลับบ้านไปก็จะได้มีช่องมีแม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือนะครับ นี่ครับน้อง เอฟ เอ้ยน้องสุพรรษาสวยมากครับ เนื้อหนังดี แม่เขาก็เลี้ยงลูกเก่งมากครับเนี่ยครบรอบหกเดือนแล้ว สุพรรษาคนเก่งดูครับเนื้อหนังสวยมากครับ นี่เก่งมากเลยแข็งแรงมากนะครับ เป็นหมูแล้ว อ้วนมากๆเลยครับผมนู่นแม่แม่เขาก็เลี้ยงลูกดีมากครับผม ก็วันที่สิบหกนี้ครับจะไลฟ์สดอยู่นะครับไลฟ์สดก็จะนำ สับปะรดนำกล้วยนำมันแก้วเหมือนเดิมถ้าไม่แน่ตอนนี้คือในตลาดก็ปิดนะครับ แถว สัตหีบแถวพัทยาปิดหมดครับตลาด ถ้ายังไงผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งว่าจะได้ได้ได้ผลไม้อะไรบ้าง แต่สับปะรดสี่คันรถนี้ได้แน่นอนครับ แล้วก็คะแนนที่จะมอบให้ควานช้าง ก็ได้แน่นอนครับ ผมจะมอบให้ทุกเชือก แต่ เอ่อตอนแรกว่าจะมอบสิบสี่เชือกแต่ตอนนี้เหลืออยู่เก้าเชือกนะครับ คะแนนก็จะมอบให้ทั้งเก้าเชือก แล้วก็ สับปะรดก็จะลงให้สี่คันรถแล้วก็มีจะไปเหมากล้วยมานะครับผมติดต่อกล้วยไว้แล้ว ถ้าไม่ได้มันแก้วก็อาจจะได้สับปะรดเป็นลูกมานะครับเพราะว่าตอนนี้หายากเพราะตลาดปิดนะครับ ส่วน คะแนนทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่ แม่แม่ เอฟ ซี ส่งมาก็ผมก็จะชี้แจงวันที่สิบหกเลยครับก็จะบอกว่าคะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จะชี้แจงให้ทราบพร้อมกับ ให้คะแนนกับควานช้างทุกเชือกแล้วก็มี สับปะรดมีกล้วยนะครับให้กับน้องช้างทุกเชือกผมก็มาแนะนำให้เปิดช่อง ให้น้องลินน้องแม่ลิลลี่นะครับกับน้องสุพรรษาเปิดช่อง สวัสดีครับ นี่ครับน้องสุพรรษา วันที่สิบหกมกราครับผมจะเอา คะแนนมามอบให้กับชาวช้าง สวนประเพณีเก้าเชือกครับเพราะว่าเหลืออยู่เก้าเชือกนอกนั้นก็จะขยับขยายกันไปครับอยู่แบบไม่มีอาหารกินครับผม แล้วก็ คะแนนเหลือเท่าไหร่ผมก็จะชี้แจงให้ท่านแม่แม่ เอฟ ซี ทราบครับผม ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ก็ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยเข้าไปกดติดตามให้น้องสุพรรษาด้วยนะครับช่อง น้องวันดีน้องสุพรรษา กดเข้าไปติดตามให้น้องเขาด้วยนะครับนี่ครับบอกน้าเขาแล้วให้เขาเปิดช่องเผื่อกลับบ้านจะได้มีแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยเหลือ พอไปอยู่บ้านเราก็จะได้ถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูว่าเนี่ยน้องสุพรรษาโตแค่ไหนแล้ว นี่ครับน้องสุพรรษากับคุณแม่เขาครับ กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ แม่ลิลลี่กับน้อง สุพรรษา
น้องวันดี
ตอนนี้กำลัง มาสอน ตอนนี้กำลังมาสอนคุณพี่เอ่อทำช่อง YouTube นะครับนี่เจ้าของเขานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเจ้าของช่องชื่ออะไรนะพี่ผมเปิดให้นะช่องชื่ออะไรนะ
น้องวันดี น้องสุพรรษา
นะครับน้องวันดีน้องสุพรรษานะครับนี่ผมกำลังเปิดให้แล้วก็พี่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนก็ลองกดไปติดตามให้พี่เขาด้วยเพราะผมมาแนะนำให้ทำครับมาแนะนำให้พี่ทำอยากให้ให้พี่ได้ ได้ได้ทำ YouTube นี่ครับนี่ก็เป็นแฟนของพี่เขาครับผมพี่หมู
ตอนนั้น
ครับเดี๋ยวมาแนะนำให้เขาทำแล้วทุกคน จะได้ช่วยๆกันครับให้มีมีแม่ เอฟ ซี เพราะว่าแม่ เอฟ ซี ไม่ได้เห็นน้องสุพรรษานานแล้ว น้องสุพรรษาไม่ได้อันนี้นานแล้วครับนี่ได้หกเดือนแล้วน้องสุพรรษาได้หกเดือนแล้วครับผม หกเดือนแล้วครับ คนเก่งครับคนเก่งน้องสุพรรษา นี่ครับดูครับน้องสุพรรษา น้องสุพรรษาจะกลับไปอยู่สุรินทร์นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวันไหน ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ช่วยเข้าไปกดดูช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะครับ เพราะผมกำลังเปิดช่องให้เขา กำลังช่วยแนะนำเปิดช่องให้หลายๆช่องช่วยเหลือหลายๆที่ครับ เพราะว่าเราช่วย เอ่อเราไม่มีคะแนนช่วย แต่เราจะช่วยด้วยแรงช่วยด้วยคำแนะนำ ว่าควร ถ้าพี่เขาอยากจะทำช่อง YouTube ผมก็จะแนะนำว่าถ่ายแบบไหนเปิดยังไงอะไรยังไง ผมก็จะแนะนำให้เขาทำครับผม เพราะว่าผมช่วยคะแนนไม่ได้เพราะผมไม่มีกำลังช่วย เรื่องคะแนน แต่ผมมีกำลังที่จะ ช่วยแนะนำเรื่องการทำ YouTube อะไรแบบนี้ให้ครับ อย่างน้อยๆ ก็ได้ทำไปวันละนิดวันละหน่อยก็ค่อยๆเก่งไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ใช่เก่งเรื่อง YouTube นะครับ ผมก็ไม่เป็นหรอกครับ งูงูปลาปลา แต่ว่าพอที่จะแนะนำได้ก็จะแนะนำให้ทำให้ให้เผื่อพี่เขาไปอยู่บ้านตะกลางหรือไปอยู่แถวบ้านเราจะได้ถ่ายให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูว่า เอ่อน้องน้องโตขนาดไหนแล้ว อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะได้บอกแม่ เอฟ ซี ว่านี่ตอนนี้น้องสุพรรษาโตขนาดนี้แล้วได้ปีหนึ่งหรือยังสูงใหญ่แค่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ ก็ช่วยช่วยพี่เขา ถ้าจะกลับบ้านวันไหนก็เดี๋ยวพี่เขาโทรถามผม ผมก็ จะมาถ่ายให้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ วันนี้ผมก็จะทิ้งเบอร์เจ้าของช้างแม่ลิลลี่กับน้องสุพรรษาไว้ในคลิป ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ถ้าจะสอบถาม หรือว่าจะ สอบถามอะไรก็สามารถโทรหาเจ้าของเขาโดยตรงได้ ผมจะปักหมุดและทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์เจ้าของช้างทิ้งไว้ใน ในในใน YouTube ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ครับผม ตอนนี้กำลังจะทำช่องให้เขากำลังแนะนำการถ่าย เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมช่วยได้ คือแนะนำแล้วก็สอนวิธีถ่ายแล้วก็วิธีโหลดลง YouTube ส่วน เอ่อเรื่อง คะแนนอย่างนี้ผมไม่มีคะแนนช่วยครับ ก็ช่วยกำลังดีกว่า เพราะเรามีกำลังมาช่วย ก็ ฝากด้วยนะครับ น้องสุพรรษา ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะครับ ฝาก ให้แม่แม่ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเขาด้วย เพราะผมเปิดช่องให้แล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคอมเมนต์ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผม วันนี้ก็มาหาน้องลิลลี่ครับโอ้น้องสุพรรษาว่าบอกพิษบอกถึงนะ ทีละวันนี้วันนี้เร็วมาหาแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว นี่ เดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านเราเด้อ กลับไปอยู่สุรินทร์เด้อ ตอนนี้ช้างเดินทางกลับบ้านเยอะมากนะครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างลำบากนะครับ ก็ โควิดรอบนี้มารอบสองนี่หนักมากจนบางคนต้องกลับไปบ้านไปตั้งหลักก่อนนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้น้องสุพรรษาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ควานช้างทุกๆท่านครับ ผ่านโควิดไปได้ วันที่สิบหกนี้ผมก็จะมาทำบุญที่สวนประเพณีเหมือนเดิมนะครับ มีช้างเหลืออยู่เก้าเชือก ก็จะแจกคะแนนทุกเชือก ก็กราบขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่ได้ส่งคะแนนมาร่วมทำบุญกับผมนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ